ดี ซ้ำนี่มันจังบ่หนัก เออ เมื่อคืนนี่ป้าเมื่อคืนนี่ไปพ่อรุ่นเดียวกัน อย่าสิว่าตั้งแต่ซ้ำหนึ่งหอดบ่มีแห้งสิล่ำโว้ย กันไม่มาพ่อผู้สาวซ้ำน้อยรุ่นนี้ใครเนี่ย ดีดตึงตึงล่ำเบิดขึ้นสอดแจ้ง ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ผู้แล้วโอ้ย เบิ่งเอาเด้อป่าเด้อ ตาดีร้ายตาร้ายเสียตาดีได้ตาร้ายเสีย เบิ่งป่าเราใส่แว่นขยายมาพร้อมมื้อนี้ เบิ่งสามหมอลำนี่เบิ่งคักเบิ่งแน่เบิ่งได้เบิ่งดีแล้วมื้อนี้ เอาเจ้ากุอีจักก่อนอาจารย์เฮาจะอวยหาหมองลงให้หมอลำหัวยิ่งมาไหวอ่อย่อคู่จักหน่อย น้องข้าวฟ่าง กัญญาวีสายรัก ผู้สาวหมอลำกำลังมาแรงแซงทางโค้ง แซงอีหลีตัวละ มาแห้งจะว่าแซงไปหลาย แซงไปหลายคนแล้ว อันนี้ก็แซงคือกัน อันนี้แซงไปทางไหนผู้ห้อมสิหลุดโค้งแล้วล่ะรุ่น อ้าว นายคนบ่ย่านผัวเนาะ โอ้ เจ้าเอ้ยเจ้า เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเป็นว่าเด้อได้เราเป็นว่าเด้อได้ก็ฟังเด้อทานตั้งหลายทุกตำฟังเด้อทานตั้งหลายทุกตำบ่ได้กันทั้งลำผมก็ยังบ่ได้ บ่ได้เรียนรู้ท่องท่านทุกที่สั้นพวกท่านทั้งหลายกับทั้งหญิงทั้งชายสู่คนมาเต่านักเป่านั้นไอ้ฟังดูไปก่อนก็พ่อนพวกพี่น้องทั้งนี้อย่าเตือนทุกหมู่เพื่อนน้อยหนุ่มซุ่มไก่ขออภัยนะหมดสู่คนทางคายท่านบ่ไต่ผมเสียโหจนกาแข็งคมเก่าเซบ่ไหนมันบ่ได้สิเรียนซ้ำเติมกันมักก่อนคันหรือว่ามักก่อนสั่นละก่อนเดือนก่อนนาปีสีมาคอยถ้าฟังบาดเบาเอาขอต่อไปท่านบ่ได้ก่อนไม่มาลำสีให้กำดินทรายใส่ตาสองกำมักก่อนทำหรือว่ามักก่อนแก่ซับไปลงแดนท่านบ่เป็นจังเป็นสิย่อมให้หน้าแทนปีนี้เด้อลำก็ยังบ่แน่นขาดในจังหวะผมพอจำนงคู่คิดแต่งตามความรู้ค่อยฟังดูบาดหาถึงปีหน้าหรือว่าปีสีมาคงสิได้ยินข่าวย่านเด้อแม่ย่านจะก็ให้ลอยสาบไปซ้ำซ้ำคนบ่เด้อพอบ่เป็นผมเบาดนเด้อหมูลงตาปีสีมาของเห็นชัวดีมีใดฟังในนั้นอาผมเองเรียนใหม่ฟังในนั้นอาผมเองเรียนใหม่ได้แต่เพียงเล็กน้อยพ่อเว้าสู่ฟังเปรียบจังบังขังอยู่ในขนฝนมาท่านมีคมบ่ฮอนจมใจกาซาเขานั้นลำดีขีดคมบอกว่าคมแก่กาเขานั้นจังฟันเดียวนี่นั่นผมบ่ท่านดีบ่ท่านมีคมแข็งดังคือคมผาเป็นจังไรผมของนี้ไปนะ ไปหนามาหวังขึ้นมาสัวเอาต้นหมากล้อมหัวคงสิมันกว่าน้ำกว่าน้ำคงสิมันกว่าน้ำสีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่นักเลงยาน ย่านเยอะบ่ป๋า ย่านของใหญ่เยอะบ่ โอ้ยบ่ย่านมาโลดแล้วบ่ <laughs> เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงพี่น้องครับผมเอาให้น้องก็ฟังมาไหวอ่อย่อคู่จักหน่อยเอาไปจะไหนบ่าเนี่ยมาคือบ่ายแก้มบ่ายหยังกันบ่เนี่ย โอ้บ่ายโอ้ยสิมาเอิ้นลูกจังไหนแม่ ซ้ำนี่เอิ้นเอื้อยเอื้อยเอื้อยกับน้องเอื้อยกับน้องมามาเอื้อยมาโอ้
ล่าสุด ให้แม่บายแก้มได้ลูกไส้มันว่า
บ่ายแก้มบ่แพงดอก แต่ว่าจะมาขอบ่ายหำกับ
อ้าว
ไปลังบ้านนี่โอ้ย
ไก่เพิ่นบายแน่แนวบ่ได้ซื้อมากกะได
ตอนแรกตะกี้ก็ให้บ่ายอยู่
เป็นหยังบัดนี้ซุมื้อนี้คือบ่ให้บายบัดนี้
แต่ว่าลาบหลับไปล่ำอยู่มุกดาหารมือนั้น
อ่าเป็นแนวใด
ไม่กับว่าบ่ายที่ซื่นแล้ว
เฮ็ดหยังบัด
บีบ
เอา เขาบอกเป็นตาย่านแท้
นาเขียวเบิดพูน่ะ ก็เลยหลาบเลยบ่ให้บ่ายเลยตอนนี้
บ่ได้พบแพทย์บ่มื้อนั้น
<laughs> เนาะเมาไปซะละจะไปถือซาผักหมอลำเด้อแม่
อ่าเบ้าเล่นเบ้าหัวไปนั้นตัวพี่น้องขาเอายกที่แรกแหกที่มันผู้สาวมาล่ำขออนุญาตกับพี่กับน้องสักก้อนเฮ็ดตามเฮ็ดเกียรตามข้องฝากตอนล่ำก่อนประยุกต์ทำนองอุบลราชธานีตอนพี่ตอนน้องพี่น้องชาวบ้านดอนมันพี่น้องชาวตำบลโคกกลางอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมายกที่แรกแหกที่มันค่ะ ยกแรกแหกมันยกแรกแหกรายการไหวโอยอครูระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ขอยกใส่เก่าเท่าใส่หัวไว้สากรค่ะ ขอบคุณรางวัลนำใจจากผู้สาวซ้ำน้อยหนาเวทีเด้อ คุณแม่คนสวย ออกไผ่เนาะบัดนี้เนาะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ คือสีสมเบิดมือแล้วเนาะสมลำนากระได
มือเนี่ยว่าต่ำก็แปดหรอก
เมื่อคืนนี้ล่ำอยู่ทั้งบุรีรัมย์ค่ะ
เป็นไง
เกือบแปด แต่ว่ากับบ่พอแปดรอบดอกเมื่อนี้บองส่งคือสีหอดอยู่ดอกไอาย
เอาโลด
โอละนอ เอาแล้วจังว่า ขันสาธุสาธุสาธุพุทธรัตานัง ธรรมรัตานังสังฆรัตานัง ล้วนแต่นอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าท่านขันเจ้าบ้านเจ้าเมือง ขันเจ้าวัดเจ้าวา จังว่าสาธุนะผู้กาลำเมื่อนี้จงมาโปกมาบัง จงมากัง มาเลือ ยามลามรอ โอ้ย ละนอ พระคุณเอ๋ย เอาเรียนเชิญพี่น้องค่ะลูกโยลูกย้อนลูกป่อนซอยกันเจ้าใส่ลำก่อนประยุกต์น้ำกันสักวันช่วงที่แรกแหกที่หมานค่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ทีมงานคนมักมวนหน้าเวที
ว่างหันไปเติมอยู่
ไปเติมมาแล้วบอกค่ะคุณพี่ค่ะ เป่าเติมเด้อเป่าเติมเด้อ มันสีน่านได้ที ขออนุญาตเซลฟี่
เบิดขึ้นแล้วมั้เนี่ย
ขอบคุณสองสาวโสดนะคะ สาวซา สาวซาบ้านดอนมั่นแมนบอดี้
อย่ามาโสดเด้
แบ เจ้าทินเจ้าทินเจ้าทิน
คอยจีบเด้
เอา เอ้ยสิไปจีบเขาน่ะถามผู้อยู่เฮือนละบอ
ผู้ใดผู้อยู่เงื่อน
มีอยู่บ่ค่ะ
บ่มี
โอ้เพิ่นบ่ท่านมีตัว แสดงว่ายังโสดยังโสดอีแม่จ๋า
มีจังไหนนมโสดเด้เนี่ย
แอนว่าคุณนายแอนว่าคุณนายข้าสาธุเด้อข้าขอย่อมือไหวเมื่อไหวคุณครูสอนสั่งคุณครูมาสารนออาจารย์ข้าก็ยกสาขอเนดนาไว้วางเสียงเทียนขณะขอนิมนต์อบอกคนอาจารย์สั่งไว้เติมตั้งเติมแถมขอนั้นแล้วขอให้แนมนำขา นำขาเจรจาจับใส่ไหลเดือพอ เดินมาไหลออกมาทางน้ำยามบ่ยาจนอีกจังหนึ่งพุ่งมงคลมานี่พันนานาหน่อยใหญ่ไผได้ยินก้ายองข้างโอ้น้ำขอนั้นแล้วขอให้จำใจน้องถนอมคุณเพียรพาบางที่เด้อบางที่เด็กนุ่มน้อยสาวเสือแก่สมขอนั้นแล้วขอให้เจ๊กระจอดลมกระจอดลมลงที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณมาส่งโอกาสที่มุสามาเรนหน่อยมาคอยและเยี่ยมไปเตรียมตัวทุกทีในเด้อพอในคณะเมื่อนี้เมื่อนี้สิลำแย่งแข่งขันพุทธนาคน้ำมวนอยู่ในรินอีกคุณสินีสนอคุณทำเบียดมนคนตั้งให้มาบังมาเยี่ยม มาเยี่ยมไปเตรียมตัวทุกทีปิ้งคลาพระเจ้าทางเอาลานบายทุกขลาคุณพ่อบิดาไหวทุกขันคุณแม่มารดาคุณครูบาสาลานอจอเนผู้ใดได้รำลาบาสยามผู้นั้นเดชะภูมิเป็นใหญ่เมื่อนี้เด้อข้าประรับดอกไม้บูชาไว้แดนธรรมทุกสิ่งลับสากลโลกศักดิ์สิทธิ์คอยมานิมิตอย่าตมต่อข้าคุณครูบาสาลานอคุณอ้อคุณอ้อคอยนำมาซอยอะไรตกตามต้อยอร่อยละทาเสียมทาเสียมต้อยถอยละ ทาเสีย อายกแรกแหกบานยกแรกแหกรายการไหวโอ้โยครูเพื่อระลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ขอฟังกันนะพี่สายรักแต่มายืนร้องยืนล่ำสู่พี่สู่น้องฟังนั่นก็คือคุณแม่สุภาพรสายรักขอยกใส่เก่าเท่าใส่หัวไว้สากอนค่ะ อาทีมงานผู้สาวโสดอยู่ใส่น้อสาวโสดบันดอนมัน อาจมีแต่คนโสด โสดไม่พอแอลก็ดีอีกด้วย
แถมยังมักมือกองอีก
เนะ
อยู่ในประเดกกันแนมไปเห็นเนาะมือกอง
ปัสสิวาเถอะเว้ย
เอ้ย
แฟนอีหลีบ่เนี่ย
ไม่อันนี้หลี
แสดงว่าแนมแนมแนมบนทันสุด
บ่ทันสุด
ยังมีอีกมีอีก มือแซกก็ยังโสดอยู่เด้อมือแซก
มือแซกจงไว้เห็นเจ้ทั้งพี่แน่
แล้วจอบอยู่นี่เห็นบอกผู้สาวเสือขาว เนี่ยผู้บ่าวมือแซกยังโสดอยู่เด้อค่ะแม่จ๋า โสดบ่พ่อ สูงยาวเข่าดี แอลก็ยังดีอีกด้วย
แต่อ่อนซ่อนครับ
อ่า แต่ว่าแอลดีบ่สู่ผู้บ่าวหมอลำดอกเด้อ เออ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  เดี๋ยวอย่าเฝ้า โฆษณาซื้อๆอย่าเฝ้าเฮ็ด
อ่ะบ่ โอ้ยมันไปไว้เท่เด้
บอกหยังกะเฮ็ดเลย อ้าวโดนโดนเธอมาพ่อนาเจอตาพี่น้องค่ะ พี่น้องชาวบ้านดอนมันพี่น้องชาวตำบลโคกกลางนครราชสีมาถามข้าวถามข้าวกันสักวันเพิ่นว่าเกี่ยวเอาผู้สาวผู้บ่าวอาหารไว้ซะแล้ว ปอดงามๆเด้ออ่อนซ้อนนั่งปอดหน้าหาดเด้อ <laughs> สุดยอด แม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายขะเลียวเห็นนางฝ่าผู้มาฟังลำสงามผัวงามของงามของแลได้ได้ใช้เอ่ยมีผู้จองแล้วบ่พอเกี่ยวได้ใช้เสียเสียได้ไปลูกชายของใครอยู่ป้าแน่น้องขอไปได้คนหรือหากว่าไม่สนที่น้องเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาว่าช้ำพี่เป็นประจำแล้วบ่นอพี่มีกะมีอยู่บ้านบอกกลัวอยากสับแฟนขอโทษแท้ตาหากเป็นคุณเมียเนาะรักพี่จึงได้มาขอวอวอนไหลแถวบ่เลี้ยวแล้วมาลำหรือน้องเป็นหมอลำอาชีพพ่อสำนี สำนีตัวเจ้าบ่สนเลาะสอกคนมาตั้งแต่นานๆเลาะสอกคนมาตั้งแต่นานๆโอ้สสารนั่งลำจังผู้มาบอดเกี่ยวใจเดียวไม่บีเลยรักใจเดียวไม่บีเลยรักเป็นแฟนสมัครเชิญเข้ามาจอหัวใจของน้องยังโสดหัวนมของน้อง ได้โปรดเถิดคุณพี่ขาน้องไม่ไปปริญญาจะพอส่งเรียนลำจบสั้นต่ำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือแต่ว่าไปได้บ่มีใบประกาศความสามารถของข่อยบ่มีน้องรักพี่หรือหากบ่พอใจไกลหรือไกลก็ไม่ได้ยังเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกชายจะให้รักบ่กินสินสมสางขันมุนมั่งแต่เก่านางสิมอบให้เจ้าละเบิดอย่างสวนทางเด้อพี่จังว่าทางน้องอีแต่ตาพี่เมียเมียอยากแต่เสียของดีให้พี่ชายไปโจดเมียเมียเมียพี่ต้องมา เมียเมียเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็บอกว่าเมียไม่ดี ลำนี่ก็รีบลำเสีย ลำนี่ก็รีบลำเสียปะเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียไปไหน ไปไหนเอวมาดีเถอะ คนไหนให้ไม่ลำคนนั้นกลัวเมีย เมานี่ก็รีบเมาเสีย เมานี่ก็รีบเมาเสียปะเดียวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนให้ไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินมวนเบียร์กับเหล้าเป็นของเมากินมวนอย่าส่วนเบาข้างหาจะเมื่อบานแต่งดอกไปเมื่อบานแต่งดอกสีหน้านวลมวนมวนไว้โก เธอนั้นนะ สัวสัวในผู้สาวหมอลำจักบาทเนี่ยจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพี่น้องจากบ้านไกลเรือนเคียงนะคะพี่น้องจากทางไกลทางไกลคำขึ้นมานี่มารับชมคอนเสิร์ตลำสิ่งนะคะคุณเด่นชัย
ครับ
วงศ์สามารถนะคะน้องเขาฟังกัญญาวีสายรักบ่มีอย่างมาฝากมาตอนนอกจากความมวลความเสื่นเสียงร้องเสียงลำนะคะตอนพี่น้องทีมงานเจ้าภาพนะคะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพใหญ่ใจศรัทธาขอบคุณความมาความเปลี่ยนตาพอไปทีมงานหมอรองหมอลำขอบคุณพี่น้องชาวบ้านโคกกลางพี่น้องชาวบันดอนมั่นนะคะพี่น้องเออหลายผู้หลายคนมื่อนี้มารับชมรับฟังคอนเสิร์ตลำซิ่งนะคะขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะมวลซืนน้ำกันเด้อฮักกันเพียงกันค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ อ่า มือนี้ถือว่าล่ำแต่เว้น
แมนค่ะ
นะครับเล่นทุ่มหนึ่งปกติสองทุ่มสามทุ่ม
แมนจ้า
นะครับอ้าวมือนี้พี่น้องมาตั้งตา
คันเล่นเด็กหลายยานพี่น้องเฮาเมื่อย
ญาติพี่น้องอยากนอนนะครับเนาะ
เออ
หัวหน้าครับ
ว่าจะไหนครับผม
ขออนุญาตขัดจังหวะในเด้อ
ครับ
ครับผมว่ามาเลยครับ
พอดีท่านผู้ใหญ่ผู้เก่านะครับ เนาะเพิ่นสิ
อ๋อ
ขอขึ้นไปเว้ากับพี่น้อง
ครับ
มอบหมายงาน